สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอบลูเบอร์รี่ชีสพายกรอบเยิ้มค่ะ วิธีทำง่ายๆเลยนะคะ ฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe ให้น้องฟางด้วยนะคะ วันนี้ฟางเลือกใช้แป้งพายยี่ห้อ Brush and Bake นะคะ ขั้นตอนแรกฟางจะโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์บนถาดก่อนนะคะ จากนั้นฟางจะใช้พิมพ์วงกลมตัดตรงกลางของแป้งพายแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำแป้งพายอีกหนึ่งแผ่นวางลงไป ฟางจะทาน้ำตรงขอบของแป้งพายก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำแป้งพายที่เราตัดตรงกลางมาประกบแบบนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทาไข่แดงตรงขอบแป้งพายได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเวลา สิบ นาทีนะคะ เท่านี้เราก็ได้แป้งพายของเราแล้วค่ะ ฟางจะนำแป้งพายของเราไปพักให้หายร้อนก่อนนะคะ ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาทำครีมชีสกันเลยค่ะ ฟางจะใช้วิปปิ้งครีม หนึ่งถ้วยตวงนะคะ โยเกิร์ต หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม หรือ หนึ่งถ้วยนะคะ นมข้นหวาน สองช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานสามารถเพิ่มได้เลยนะคะ น้ำมะนาว ครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ฟางจะคนไปเรื่อยๆจนกว่าครีมชีสของเราจะตั้งยอดได้นะคะ ถ้าครีมชีสของเราตั้งยอดแบบนี้แสดงว่าได้แล้วค่ะ แป้งพายของเราหลังจากอบเสร็จแล้วนะคะ มันจะทำการยุบตัวลงไม่ต้องตกใจนะคะ จากนั้นฟางจะนำตัวครีมชีสมาใส่ตรงกลางของแป้งพายเลยนะคะ ปาดตัวครีมชีสให้เรียบ จากนั้นก็นำบลูเบอร์รี่มาใส่ตรงกลางได้เลยค่ะ สำหรับตัวบลูเบอร์รี่ฟางใช้ยี่ห้อนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่แมคโครได้เลยค่ะ จากนั้นฟางจะใช้ไม้จิ้มฟันตกแต่งวาดลายตามความชอบของเราได้เลยค่ะ บลูเบอร์รี่ชีสพายกรอบเยิ้มพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วิธีทำง่ายๆ ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายมากเลยนะคะ สำหรับตัวแป้งพาย ถ้าใครสนใจเดี๋ยวฟางจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟางขอตัวไปกินบลูเบอร์รี่ชีสพายก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องฟางด้วยนะคะ บ๊ายบาย